กรอบกรอบกรอบทุกคน
Chân như bị thực đi.
อยากกินหมูต้องมากับนายพรานใหญ่เออแนวมันเลย
เอ้ยเยี่ยม
ให้ตายสินั่นไงเอาปลาเลย
ป้าดเอาดิ เพิ่นให้เฮา ประวันดงให้เพิ่นผ้า เครื่องนึงนะ อ่ะกำลังจี้ทุกคนจี้ก่อน พอวานกับพันโอมเพิ่นจี้กินนี่เฮาจี้ <coughs> เมื่อกี้นี่นะทุกคน พอดีนายพานผ้าโทรมาพอดีปั๊บจี้หมูรถโอ้เจาะเลยนายพานผ้าบุญป้าได้พานผ้าได้มีแล้ว <laughs> เพิ่นมาเฮ็ดเหวก็คือนี่ทุกคน เพิ่นว่าโทรมาอยู่ไสวะอยู่นี่แล้ววะสามคนกำลังจี้อยู่มานะแม่วะเพิ่นกำลังลัดมาเดี๋ยวนี้ทุกคน จะแม่นเพิ่นน่ะบุญป้ามีขนาดโทรปั๊บจี้หมูทุกคน <laughs> นะกำลังจี้อยู่
เออเฮาก็เว้าอยู่นั่นดิ
เออ เฮาโทรหาเพิ่นเทเลสายแล้วเพิ่นโทรกลับโทรลินนำอะนะเอาสูตรนี้ได้ สูตรแบบนั้น ที่แฮมแบบพูดในน้ำบาดหรือบ่บ่เฮ็ดน้ำบ่เฮ็ดน้ำแล้วเนาะ
เออไม่เคยล้างเฮาสิหันสางอย่าล้างก็ล้าง
เออบ่เคยล้าง บ่บ่ล้างก็ยะมัน
เขาเขามาแอดล้างห้านาที แล้วขึ้นมาสินผุเลย เออนางอ่านางผุ นางผุนางอ้อนนางเหลืองๆ นะแล้วแต่สูตรปัจจุบันเลย สูตรเข้าไปให้ปนั้น
บางคนเขาเว้าโอ้ยล้างร้อนแล้วที่เสน่ห์มันไหลไปหมดตัวครับมันบ่แม่นดอกนั่นนะ
โอ้ ย
เฮาเว้าอยู่มันบ่แม่น
ท่านอมเองขี้แหนงฉัน
เออเฮาเฮาก็ฉันล้างเธอได้
ยังบ่ทันล้างบ่ล้างก็ยะ
อืม ฉันล้างเธอ
บ่ล้าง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 
โอ้ แต่แต่ดอกมันสิ
ล้าง
มันก็มันทื่อนะทื่อดอก
อืม
ตัวบอกฮู้จักวิเคราะห์นั่นนะโว้ย
แม่นเลยเขาเว้าง่อยๆนั่นนะ
เฮ้ย
แค่นบ่ยาหาแล้วได้อยู่หั่น
เอ้ย ตัวบอกฮู้จักแนวทางมันไปหันไปได้หันมันต้องมาหัน
อืม
เหี่ยวพลายโยมไปแชมป์บ่ถือ
ตัวลอยแล้วผู้หายิ่งมีเป็นเบาเนี่ยนะ
เออ
อืม
เออ
ตกแป๊กได้เฮ้ยพอละ
เดี๋ยว
หมดกล้องนะ
คำคำประมาณนี้
ก็จะเพลง
อืมหนังอ้วน
อยู่นี่นะเหมาะที่สุดอยู่บ่ว่าสัญญาณก็มี
เออ ยันมี
เออ
พ่อพ่อ
เออคนพูดมันก็
พูดก็
ฉันเอาข้างเดี๋ยวผม
โอ้โหนั่นนึง
เออขอโทษนะเออ เสียงไม่ได้โดนชุดลอยนำสุดหูมีอยู่ไหม
ก็บ่ฮ้อนได้แบบ
อ้อบ่มีอ้อบ่ ฮะ
โอเคแล้วเอ้ย
โอเคนะ
กรอบกรอบกรอบทุกคนกรอบกรอบค่ะกรอบแน่ อาหารดีแล้ว ต้องเหลือให้อยู่ เปิดใหญ่แล้ว
ว้าว
เอาซดมันยาวเนาะไอ้ก็
ตั้งหอนมันหลายอันนี้
ยังโหดอยู่พ่อเนาะไก่ตึ้ง
เออเอาปลาทะ
มา
ปลาทะปลาทะ
หาหน้าเอาก่อน เธอมาได้ไปหน้า
เออในนั้นเพื่อน โอ้ยพอ
คู่เพื่อคู่มัน
เพิ่มน้อยลงลงพ่อ
อย่าปิดก้นมาได้เฮ้ยพระเอก ท่านนายพราน
หืม
เอออย่าปิดก้นเออ
นี่มันก็ไปที่จังหวะแล้ว
โอเคสเอาเอาเออเออไปนั่นแหละเดี๋ยว อืม
มีบ่แน่เสเลิศ
บ่มี
แล้วโดนกับตัวโค้งนั่น
โต๊ะแล้วเลิศว่าจะดี
ตกเลยตกเลยตกเลย
เอาเสื้อกระซ้ำน้อยแหละ
เอาจะมันปล่อยเข้าโค้ง
เฮาสิเฮอนายพรานเพิ่นแยกชิ้นส่วน <laughs> ที่จริงเขาก็มีประสบการณ์อยู่นะแยกชิ้นส่วนนี่นะ
อืม
เคยเห็นงานอยู่ตลาดบางแค
อืม
เออไม่ธรรมดาพอได้เนาะ
ปีป่ายแยกได้หมด
เขาเอาหูแล้ว
อยู่เขียงหมูเด้
อืม
จับมานึงเอาผู้เผาขา
เออ โอ้ได้ปล่อยหดไฟคนนั้น
เก้าปีคน
ตกแตกเลยเด้อ
โอเค
อ่ะทุกคน
มันมันคือมันเที่ยวนะอย่ามันเที่ยวไปเชื่อไห้เขาอยู่พุ้นนะ
ผ่านผ้ามาแล้วบัดนี้นะ
มันเลยห้าง
ตอนนั้นเพิ่นโทรว่าเพิ่นอยู่นี่จะเจอเฮากับบ่จักว่าเพิ่นมาแตะบ้านตอนใดแต่ว่าเฮาเห็นห้อยรถเฮาว่าต้องอยู่แถวนี้แล้วเพิ่นเฮาโทรไปหาแต่ตอนนั้นน่ะ มีติด พอดีเพิ่นเห็นสายโทรเฮาแล้วเพิ่นโทรกลับมาก็พอดีเฮาเอาหมูมา
มาตามตรงมากินข้าวแต่ว่านนี้
อืมอ่ะไหนเด้อผ่าน
ลึกอีไดอม
ไปเจอ
ไปเท่าใดไม่ได้กินข้าวเลย
ได้จักหลัง
ได้สามลางห้างเพิ่มหากะห้างมื้อนี้
อยู่ในนี้เนาะโทรกันนี่เนาะ
อยู่ในนี้เลยนะฟ้าดงอันนี้
นั่นเลยโอเคเลยเฮาเอานี่แล้วคนกันเองมันต้องอยู่กับเคอนี้เฮาเอา พอดีเลย นะเพิ่นมาแล้วก็ น้ำเดียวเด้อกินน้ำเดียวเด้อ
เอามา ยำเนาะซอยยำไหม
ดอนด่านนั้น
ย้ำย้ำ
สายตู้จะเจอเลยนะตั้งมีมานนี่
โอ้มาจากมือแล้ว
มาตั้งแต่ว่านนี้
ตูดแล้วเหรอ
มาแต่บ้านนี้ได้ยังไงกินนะ
บ่ได้เพิ่นเลยข้าวน่ะบ่ได้กินแต่ว่านนี้
ปอ
บ่ได้กินข้าวเลยได้
ด ไปกินใช่ไปนี่เอาเลยนี่
กิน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 เออ
ไป
น้ำนะตั้งแต่เช้านี่บ่ได้กินเลยนี่นะ
มามาขึ้นไปกินน้ำจะน้ำมันกระไรมัน
มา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 
บ่มีบ่มีน้ำเพื่อกินแถวแถวห้างเหี่ยวนะ
โอ้โห น้องเขาเลย
โทษตีแล้วก็ลิงเริ่มมาเลยว่ามากินอยู่
มามา กำลังนั่งกรอบนี่
อย่าว่าตูดเถอะก้นกันเองมานี่
พี่เลยน้ำ
เออ
มันไม่นั่นนั่นนั่นนี่
มามามา เออตู่จะอดเขาเอาน้ำ
เออนี่
อ๋อก็
โอ้ยเป็น
น้ำ
มันมาแล้ว
สงสาร
แล้วก่อน
กินโอ้ย
น้ำก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ได้กินโย่
น้ำเฮา บ่ได้เจอตั้งแต่เช้านี่น้ำนะเป็นเลย
เป็นลมนะเฮ้ยเฮาก็ยังว่ามื้อเช้านี่ไม่ได้
ไปเฮินไปหาเฮ็ด
มื้อเที่ยงไม่ได้กินก็ยังพอแห้งเลยเอาเอาเลย
ป้าโนดจนโจกก็ไป
เอาเลย
ลงกลับก็ไปพูดไปเล่นป้านั้นก็ไปหา
อันนี้มันยังนี่หนังกรอบบ่นี่
ก็ เดี๋ยวลองดู
มาลองก็ลองสิ
อืมลองรสชาติต่างกันเลยแล้ว
กลาง
เอา มา
เข้าเนาะ
อืม
ผ่านตัวเลยค่อยเดี๋ยวนี้
คักทุกคนหมูยังไม่ทันได้แก้ ก็เลยนุ่ม เนื้อนุ่มนุ่มมันเนื้อกรอบ
นี่ลุงแก้วเข้ายันยูมีถึกเด็
อยากกินหมูต้องมากับนายพรใหญ่
เอ้ยเยี่ยม
เออแนวมันเลย
ให้ตายสินั่นไงเอาปลาเลยปิ๊บ
ป้าเราได้กินสุ่มใจแล้ว
เอาซอยบัดนี้ทุกคนเลย
ในบรรยากาศที่ว่า คักขนาดบรรยากาศคนกับบุมีมีแต่ว่านี่
อืม
สีนะ
อันนี้จึงแม่นอาหาร
อาหารแท้จริงเลยเนี่ย
อืม เอา
แนวนี้จึงแม่นอาหารเนาะ
ป้า
ไปได้แต่ไปบ่ได้กินข้าวแต่ว่านะมันก็โพดกะละเลย
ได้แต่ไป เฮานั่นมันสั่งหอนแล้วว่าถือแล้วเฮาเอา
จะสงสารในบ้านผ้า อืม
ปั๊บโลด
อืม
นี่
มีร่างมีร่างสังหรณ์อีแล้วเนาะ
โอ้มีร่างสังหรณ์นกก็มาปิ้งปิ้งอีโยเฮาเอามันแม่น
เออ
อืม
ละได้นี่
เออ
ไปโตทบิดปูมเดียวแมนแมนไก่
อ๋อ อืม
แม่นไก่ป่า
วัดประมาณห้าล่างสุดท้ายจะได้ถือ เฮาเห็นเลยกับตาเลย
อืม
เฮาเห็นก่อน
เรายังเห็นเลย
ก็จุงอยู่ถือแล้วเหรอ
อ๋อ เอาเรียบร้อยบัดนี้กินบัดนี้
เออเดี๋ยวร้อยกิน
กินมัน
เอา
บาทแน่เบิ้ง
อืม
เอามึงดู
เอา อืม
มามามา
นี่เป็นของแท้
มาไหม
เนาะเขาเปิ้ลในอมจุดแค่นี้
อืม
มามาเอาสิ
เขาห้างเหวยัดตัวนี้
มาเอาพี่ก่อนนะเขาเขาอย่างนั้นมากิน
อะไรทุกคนนะ
ได้มากินชมยาก
ผมบ่ได้ว่าว่าตัวนั้นแซ่บมีแซ่บแซ่บหมดอันนี้นะ
ขอจะได้เนาะ
ขอแต่ได้
เออพอจะได้จะได้
มันเป็นเพิ่นนะเฮ้ย หรือเป็นอะไร
พิธีเด้ พิธีก็เฮ็ดแล้วเลยเด้หาบ่ห้าม
แล้วเลย
อืม
ยกที่สามมาอีแล้ว
เออ
หนังกรอบหนังอ่อนพอดีเลย
อืมทั้งกรอบทั้งอ่อน
กินแล้วก็ สมใจอยากกินพอไปกินกันเลย
นี่
ปียกที่สาม แก้วส่งเธอตำ
สองเธอต่ำแล้วเนาะ ยันบ่หมดดอกบัดนี้ชื่อลายเลย
อืม เอา
นึกลึกลึก
ชื่นใจ
โอ้ตำแบบประเภท
เผ็ดบ่
ตำน้อยผมแซ่บ
ออโต้บ่
เอาทุกคน มื้อกี้นี้ก็เฮาก็
เออเพิ่นเพิ่น
พากันกินข้าวก่อน
ตั้งมันมันนะ
แบบกินข้าวฟดเลยนะทุกคน แล้วก็กินอิ่มแล้วก็สิ
ลิ้นแปดบิตว่า
สำแหละเนื้อนี่เพิ่นในบ้านเพิ่นปั่นเฮอ
ของเฮาสิบบิตอะ ที่สิบบิตมันโลนี่
เฮาผู้มาโฮมกับเพิ่นนี่แต่เป็นแหวเพิ่นนะ
ที่สิบบิต
ถ้าเบิ่งก่อนเพิ่นจะเฮอส่ำใด
เฮาลิ้นสิบบิต
เฮาสิ
แปดบิตแล้ว
สำแหละเนื้อนี่ปั่นกันแล้วก็สิกลับเพิ่นเพื่อเฮิรนมันโคเพื่อโคมันหาลูกเม
แปดบิต มันมีหลายโหมดอีดีล็อกเอ็มดีล็อกเอ็มพวกที่มักลิ้นมาแต่งสีต่างหากแล้วก็ลิ้นดีดีล็อกเอ็ม
เดี๋ยวนี้นะอิ่มแล้วเฮาเนี่ย ในพานใหญ่เพิ่นยังกินอยู่ กินแล้วก็เฮาสำละ สำแหละ ปั่นกันทุกคน
เอาครับเป็นแต่งเนาะ
กลับบ้านเพื่อมัน
สิบบิตอันนี้ แปดบิตมันจะเป็นแบบนี้ แปดบิต
เห็นมาเลยนี่ไม่ได้นะ
อ่ะทุกคน นายพรานใหญ่เพิ่นเป็นผู้แยกสิ้นส่วนนะ เพิ่นวิชาการเพิ่นของ กะเฮากะ เพิ่นสิแบ่งให้แล้วก็สำเร็จปันกันแล้วก็กลับ เยแล้วแล้วเนาะขั้นตอนสุดท้าย ก็คือปั่นเดียว บ่พา ถือเต็มๆเบิ่งนะ
ที่น้ำเลยถ้าปอนมาก็มีมาเฮาก็ยังไม่น้ำหมูนี่เลยมามีมา ก็เลยเลี้ยวสว่าง
อ่ะ
คือเต็มๆก็มีได้
บาทไหม
อืม
มีได้แล้วมันตายนะ กะ เพิ่นให้เฮา ประวันดงให้เพิ่นผ้า เครื่องนึงนะเพิ่นลื้นแต่ฉัน ถือว่าน้ำใจเลื่อนล้ำ
โอ้เลือดล้ำเลย
เออทำนี้นะของเป็นเพิ่นเป็นเจ้าของแต่ว่าเพิ่นถือเหียเพิ่นได้เฮามาโฮมเพิ่นเพิ่นเฮอซ้ำนี้ถือว่า หลายแล้วนะทุกคน ขอบใจนะพ่าน
เออ
สามเชาะได้เท่านาได
โอ้ยได้เต็มเลย
เดี๋ยวเฮามาไปแลกอีก
ถ้ามาหามแล้วยากสิโตให้จัดตัวเทวนี่
เออ
เออ
ของเฮาก็พรดองแล้วก็นายพานผ้า
เอาเสื้อหมดโพงบ่เป็นพ่อพอ
ผู้อุปถัมภ์เอาเซอร์
เออ
เพิ่นปั่นให้เครื่องนึงทุกคน
มาเฮ้อเฮ้อแล้วบัดนี้นะอยู่เฮ้อนั่นเอง
อยู่ปอตาปอนออก
ห้า
แล้วเลย
ได้
โมงแล้ว
ชิเลอ
โอ้ยบัดนี้ทุกคน
อืม
เอาตัวตัวเริ่มก็ได้บ่
อันนี้ก็ไม่แต่ปั่นกัน
ตัวเลือกก็ได้
เอ้ย
สองกล่องนั่นนะตัวนั้นโฮมผ้า
เอาเรียบร้อยทุกคนเลยนี่
อ่าเรียบร้อย
<laughs> อาณาสองกองนี้เลยก็ได้เนาะ
แล้วเลย
เออเอาตัวเลยก็ได้นี่ทุกคนเลยเอา
เอาเอาเพิ่นปั่นให้แล้วก็กลับบ้านแล้วบัดนี้ทุกคน
<laughs> บัน
เดี๋ยวเธอหน้าจะได้พบกันไหม
เอา
กลับบ้านก่อน
เอาผมเดียว
นี่ อ่ะทุกคนเลย อ่ะเมื่อก่อนทุกคนคำได้ บะบาซีนอนแต่ไปทำไปเข้ามาแล้วเขามือ <laughs> บ๊ายบายทุกคนวิดีโอนะพบกันใหม่
ขอบใจเด้อน้องเพอ
เออขอบใจคือกันขอบใจ
น้องทราย
เออ
คือกัน
เธอหน้าอันมาโฮมกันดิ
เออหาหน้าหุ่มมาอีนี่
ในพันผ้า เธอมาได้ตัวกะ
เออเยอะได้ยินคำนี้แล้วเฮาก็ได้
เออ เป็นอะไรกับเฮกห้องหากันคือเก้าเฮานะถ้าว่า
มาแล้ว
เออ
อยู่จุดนี้นอกจากไปบทติดต่อบ่ได้แล้วแล้ว
มากินมา
เออแล้ว
เออ
กินหมูเฮงละมอน
เอามาเนี่ย เฮานี่ไปเบิ่งแม่ม่านก่อนทุกคนไปเอาแม่ม่านมาตอนผู้เจ้า แต่ถือผู้เจ้าก็จุงจุงคือมื้อนี้ก็บางทีได้ <laughs> เนาะเพราะว่า
เออ
อืม อ่ะ กลับเนาะ
กลับแล้ววันนี้
อืม
นี่
เอาสิได้เพิ่มไป
ตัวมันมัวสนับข้าว
โอ้ มาตำลังหมู่แล้วเอาตำลังหมู่เนาะ
เต็มเกาะทำลอยไว้
เออ มาตอนหลังมั่วตอนหลังมั่วได้
เออกลับกลับกลับมาเนี่ย
ตึกเองพี่น้อง
เนาะทุกคน
ทางบริญญาเบอร์ตะเมือตะนับข้าว
บ่ได้น้อยนะ
มือเฮ้อเขา
ฮะ
ทางบริญญา
แม่นุช
บ่รถเขาเที่ยววุ่นอยู่
มันเลยอยู่เฮิรนคนเฮายังบ่ได้กลับมันนี้
นู่นนี่เลยสิเลย
สิเด้อ
ปล่อยนู่นเลยปล่อยนู่นนี่
เฮายังสิไปต่ออยู่
เอาไปตามรถเอารถทุกคน
เฮ้ยกินอะไรย่าง
ประมาณสามโลทุกคน
โค้งด้วย
ประมาณสามโลน้ำใจเพิ่นพันในพานเพิ่นเฮ้ย
ก็มีเสือแล้วเมื่อตะ
แต่ว่า
กลับกลับมานี่
มันนี่คือเออลัดนู่นนี่ซื้ออันนี้จะโค้งโอ้โค้งก็ได้ดอดนั้นปุ๊บดอดตีดอดปุ๊บ
เฮายังสิเอามาส่งกันโต
เอาเอาไว้ เอาเอาไว้พอได้ปิ้งกินนี่เลย
เออแค่นี้ลืมแล้วก็ยาก
คือเอามือ
อ่ะแนวนั้นเด้อ
บ่ลืมเลย
ป้าน้ำพันแก้วมือ
กลับทางเพื่อทางมันน้องเพอ
เออ
เออ
เตือนหน้าทนายลุงสิมา
อัน
หามอีก
เพิ่นเว้าอย่ามือทางผีเพิ่นโค้งลงภูมือ
ผู้ที่กิ๊ก เออ
อืม
โยมมือทางเก้านี่ละ
เออแล้วแต่
เพราะว่าเพราะว่าสิโตนี่นี่แม่มันเดียวปุ๊บ
หาโค้งเติบแล้วคือกัน
เออ
มี มีแล้วก็จะมีทอด
นี่เลย
อืม
เล้ง
อันนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นอันเจอโทษมอนน้องบอก
อืม
เฮาลงสวรรค์เฮาสิ
กลับกลับกลับ
เขาจะตัดย่อเลยกิน
อ่าทุกคน
เจ๊
เฮาสิได้กลับบัดนี้ กลับมือหาครอบครัวกะเฮาก็บ่ได้ถ่ายมือต่อๆตามทางนะฮอดเฮือนเฮาก็บ่ได้ถ่ายให้ลูกสาวถ่ายต่อ ของสี สาวผู้ไทย เฮานะแบตกะล้มเหลวทุกคนแบตหมด
ถูกนั้นอายุ ตรงตัวนึง
แบตเสื่อมใส่ตัวใดก็บ่ได้เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมากับน้องชายแบตนะ
อ้าว
กะเฮาสิได้ปิดวิดีโอเพลงซำนี้ทุกคน
มานะแม่บาทนี่
กะดีใจและได้กินซีนแล้วก็หมานหมูป่าทุกคนหากก็เห็นหน้ากระยุงกระยุงบัดนี้ขอบใจทุกคน
นะ
โชคดี
ก็แกแกเขาด่านหมดนี่ก็มือ
สบายดีและสวัสดี
นั่นแหละถึงคืนจะฮอดก็แล้วแต่
อืม